อีกครั้งที่ดมิทรี เมดเวเดฟ รองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติรัสเซีย พูดว่ารัสเซียอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ถ้าการโจมตีของยูเครนสำเร็จ เมดเวเดฟระบุผ่านแอปเทเลแกรมโดยพาดพิงถึงนาโต้ที่สนับสนุนยูเครน เขาระบุว่าลองคิดดูว่าถ้าการโจมตีของยูเครนที่ร่วมกับนาโต้สำเร็จ แล้วยึดครองดินแดนของเราไปได้ เราจำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์ โดยอาศัยพระราชกฤษฎีกาตามข้อกำหนดของประธานาธิบดีรัสเซีย ไม่ใช่ครั้งแรกที่เมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีรัสเซียในช่วงปี 2551 ถึง 2555 แสดงความเห็นแบบแข็งกร้าวเช่นนี้ นับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครน เดือนเมษายนปีที่แล้วก็เคยเตือนว่า ถ้าสวีเดนและฟินแลนด์เป็นสมาชิกนาโต้ก็อาจจะต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์ หลังจากนั้นฟินแลนด์เข้าเป็นสมาชิกนาโต้ขณะที่ปัจจุบันตุรกีไฟเขียวแล้วเพื่อให้สวีเดนร่วมพันธมิตรนาโต้ด้วย เดือนกันยายนปีที่แล้วเมดเวเดฟระบุว่าอาจจะนำอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีเพื่อปกป้องพรมแดนของรัสเซียจากยูเครน เดือนมกราคมที่ผ่านมาสมาชิกนาโต้หารือกันเรื่องส่งอาวุธไปยูเครน เมดเวเดฟระบุว่าถ้ารัสเซียพ่ายแพ้ก็จะนำไปสู่สงครามนิวเคลียร์ เป็นไปได้ว่าคำขู่ของเมดเวเดฟก็คือสารของประธานาธิบดีปูติน เมื่ออดีตประธานาธิบดีรัสเซียย้ำความเป็นไปได้ในการใช้อาวุธนิวเคลียร์หลังจากสงครามที่ยืดเยื้อมานานถึง 18 เดือน อาจจะเท่ากับเป็นการยอมรับอย่างไกลๆหรือไม่ว่ากำลังจะพ่ายแพ้ เมดเวเดฟพูดเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากรัสเซียกล่าวหาว่ายูเครนใช้โดรนโจมตีอาคารสูงที่กรุงมอสโก เดือนที่แล้วประธานาธิบดีปูตินระบุว่าได้เคลื่อนย้ายอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีล็อตแรกไปที่เบลารุสแล้ว โดยอ้างว่าเพื่อเป็นระบบปราบปราม ปูตินกล่าวในระหว่างการประชุมเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กว่าอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีที่เหลือจะโอนไปที่เบลารุสก่อนจบฤดูร้อนหรืออาจจะก่อนสิ้นปี